สวัสดีค่ะวันนี้เสนอเมนู หมูสับผัดใส่ขิงค่ะน่าทานไหมคะ แล้วก็ตามมาด้วยปลาดุกร้าของชอบ ของอร่อย ต้องกลับมากินอีกรอบแล้ว น้ำพริก ปลาร้าผัดแห้ง ตามมาด้วยผัก แล้วก็ ปลาไข่ค่ะ เดี๋ยวเรามา ชิมกันเลยว่าจะอร่อยขนาดไหนครับ วันนี้สาวเมืองบัวพาแซ่บก็คือเก่าจ้าวันนี้นำเสนอเมนู หมูผัดขิง แล้วก็ตามมาด้วยปลาไข่ชุบแป้งทอด ค่ะปลาไข่ชุบแป้งทอดเสร็จแล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะต้องกลับมาทานอีกรอบแล้วของอร่อยปลาดุกร้าค่ะปลาดุกร้าของอร่อยค่ะ อืออันนี้ก็ปลาดุกเด็ดเดียว แล้วก็ตามมาด้วย น้ำพริกปลาร้าค่ะที่คั่วแห้งครับ แล้วก็มีผักค่ะผักก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สาวเมืองบัวด้วยนะครับขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับขออนุญาตนะคะถ้าทำไม่สุภาพต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเดี๋ยวขอใช้มือนะคะ มันจะอร่อยกว่าครับ อันนี้ หมูสับผัดใส่ขิง ว้าวน่าทานมาก ปลาดุกร้านี่จ้า ทานมันก่อนก็ติดใจอุตส่าห์เว้นไว้แล้วนะครับสอง ประมาณอาทิตย์กว่าๆกลับมาทานอีก ขออนุญาตใช้มือนะคะมันจะอร่อยกว่า อือหือ กินกี่ทีกี่ทีก็ไม่เบื่อ อร่อยครับปลาดุกร้า อือหือ แซ่บ น้ำพริกปลาร้า ซาวข้าวเลยค่ะ แบบซาวข้าวไปเลย อืม อืมอร่อย ปลาดุกร้า อร่อยมากค่ะ อืม ปลาไข่ค่ะ ตามน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อือหือ ไข่เต็มท้องเลยค่ะ น้ำจิ้ม น้องบิ๊กขอไม่เข้ากล้องวันนี้ หืม เยี่ยม ปลาดุกร้าค่ะอร่อยมาก อือหือ อือหือ แซ่บหลาย หมดเลยจ้า แม่บางปูนมาพบน้องยมจ้าพบบาย หมูผัดขิง อืมปลาดุกร้าง อันนี้ซื้อมาค่ะเพราะว่า ทอดเองมันกระเด็น ปลาไข่ค่ะ อร่อยมาก อืมไข่เต็มท้องครับ แซ่บ อร่อยมากค่ะ ปลาดุกดาวอือหือ อร่อยจนต้องกลับมากินอีก ทานเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ เราไม่ต้องยำก็ได้ใส่แบบปกติทอดอย่างเงี้ย กินได้เลยรสชาติก็โอเคอยู่แล้ว น้ำพริกปลาร้าคั่วแห้ง เนี่ยครับ ซาวข้าวไปเลยเต็มหมดเลย อร่อยค่ะ สุดยอด ผักกาดขาว ปลาไข่ อือหือไข่ทุกอัน เห็นไหมครับ อือหือ อืม อืม อร่อย ปลาดุกแล้ว อื้อหือ แซ่บ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้สาวเมืองบัวผ้าแซ่บครับ คลิปอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับกัดแบบตัดผิดตัดถูกอันนี้ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ แซ่บอ่ะ จังงั้นจ้ะ อร่อยมาก อือหือ ปลาดุกร้าง สุดยอดของความอร่อยเลย อือหือ ไข่มีทุกตัวเลยว้าว อือหือ อืม อร่อยเวอร์ แซ่บหลาย แซ่บก็บ่ไหวแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้สาวเมืองบัวผ้าแซ่บ ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะครับ บ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ